โอ้ แสงชัดแสงชัด
ยก ยกลูกยก ยก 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 ยก
นี่นะครับพลังพันธุกรรม
ยก โอ้ยดีสวย
ชีสสวยนะครับ
เห็นไหม
ชีสสวยมากอาจารย์
ฮะ
ชีสมันน่ะ สวยมาก
สวยมาก
ข้อขาแบบทรงพลังแบบนี้
เลี้ยงไม่ต้องมากตัวหรอกเลี้ยงดีๆเลี้ยงให้ตัวสองตัวพอ
ครับ เอาแบบสวยๆเลยใช่ไหมตัวสองตัวพอ
สองตัวก็เหลือเฟือแล้ว
ครับ
เอารักมันจริงๆเลยสองตัวพอ เดี๋ยวคนก็มาแค่ซื้อ ถ้าวัวเราสวยจริงมีคนแค่ซื้อแน่นอน100%